เอาง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรมาขอให้บอกภู่หลาน ได้หมดจบทุกอาการ ได้หมดนะคะ กินได้ทั้งครอบครัว ตั้งสมมุติฐานว่าหนึ่งฉันต้องการสินค้าที่มันกินได้หนึ่งตัวแล้วได้ทุกโรคนะคะ ทุกโรคตั้งแต่หัวจดเท้าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรยุ้ยพยายามค้นหาในประเทศไทย ค้นหาในโลกนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีจริงๆ แล้วเราอยากจะได้สินค้าแบบเนี้ย ที่ไปเรียนเพราะว่าจะรักษาตัวเอง โรคที่ตัวเองเป็นพวกไมเกรน เป็นภูมิแพ้ เป็นไซนัสนะคะ ปวดประจำเดือนนะคะ แล้วก็มีซีสต์ที่หน้าอกเนี่ย มันเป็นปัญหาของตัวเอง ต้องแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้ก่อน พอแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้แล้ว เราก็เอาสินค้าตัวเนี้ยไปแจกกับลูกค้าคนไข้ เป็นเคสลูกค้าของเราแค่เนี้ยนะคะ ยุ้ยใช้เวลาทำสูตรเนี้ยประมาณ2 ปีนะคะ กว่าจะได้สูตรนี้มา แล้วใช้เวลาเรียนอะเวชกรรมไทยอ่ะ3 ปีเภสัชอีก2 ปี แล้วรอสอบใบอนุญาตใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยอีก2 ปีอย่างเงี้ยใช้เวลาประมาณ6 ปีอ่ะรวมกันอ่ะ สรุปออกมาคือสิ่งที่จะรักษาให้คนหายป่วยจากการเป็นโรคทุกอย่าง ไม่ใช่การกินยา ไม่ใช่การกินอาหารเสริม ถ้าคนกินอาหารเสริมแล้วยังไม่หายยังไม่ดีขึ้น แสดงว่าร่างกายคุณไม่ตอบสนอง คุณต้องใช้วิธีที่3คือการถ่ายของเสียทั้งระบบหัวจนเท้า ถ่ายเลือดพิษ ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีที่มันตกค้างอยู่ในตัวของคุณเนี่ยยุ้ยทำสูตรยาตัวนี้คือการสูตรถ่ายพิษทะลวงทั้งเส้นเลือดทะลวงทุกส่วนของร่างกายที่มันมีพิษตกค้างที่มันเป็นต้นตอของการเกิดโรคทั้งหมดของตัวเรา เลือดคุณจะสะอาดแล้วสารพิษเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทออกไปพวกหินปูนตะกอนยาพังผืดต่างๆผลึกยูริกต่างๆถูกถ่ายออกรบกวนเข้าไปศึกษารีวิวในเพจและไปฟังคลิปทุกคลิปให้เข้าใจก่อนนะคะโอเคเพราะว่ายุ้ยอยากจะให้คุณเห็นผลจริงแล้วก็สินค้าตัวเนี้ยเข้ามาช่วยคุณจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ